วันนี้ข้าพเจ้าเชื่อ และก็ข้าพเจ้ามีความมั่นใจแน่ใจเป็นสิ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะพูดกับเรา พูดกับข้าพเจ้าพูดกับพี่น้องซึ่งเป็นชนชาติเป็นประชาชนเป็นประชากรของพระเจ้านะคะ เพราะว่าพระเจ้ามีพระประสงค์มีน้ำพระทัยที่จะกระทำให้พระสัญญาของพระเจ้าสำเร็จและเป็นจริง และบังเกิดขึ้น ในพื้นแผ่นดินโลกนี้และก็เราทุกคนที่นี่ก็ยังรอคอย การที่จะให้ถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าที่ตรัสกับเรานั้นสำเร็จและเป็นจริงคือการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นครั้งที่สองนั่นเองนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้ที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในวันนี้เพื่อพัฒนาชีวิตของเราเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพื่อปรับปรุงชีวิตของเราได้ถูกก่อสร้างขึ้น
อาเมน
บนอะไรคะบนศิลาซึ่งมีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็น ผู้ทรงก่อสร้างขึ้นเป็นศิลามุมเอกนั้นที่เราจะต้องให้ความยำเกรงและให้เกียรติแด่พระเจ้าของเรานะคะพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้ที่จะมาถึงเราเป็นพระวจนะคำของ
อาเมน
พระเจ้าในพระธรรมฮักกัยพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้ข้าพเจ้าจึงให้ชื่อว่าการไตร่ตรอง ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ขอให้พี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานก่อนที่จะเข้าสู่การฟังพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ
เมน
อาเมนพระวจนะคำของพระเจ้า เราจะดูบทที่หนึ่งและบทที่สองเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าพระธรรมฮักกัยมีแค่สองบทเท่านั้นนะคะ เราจะเรียนรู้ไปเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราได้เรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้ว่า ในวันที่หนึ่งเดือนที่หกปีที่สองแห่งรัชกาลกษัตริย์ดาริอัส พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเซรุบบาเบลผู้ว่าการของยูดาห์บุตรเชอัลทิเอลและมหาปุโรหิตโยชูวาบุตรเยโฮซาดักโดยตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะฮักกัยความว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ประชากรเหล่านี้พูดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะสร้างพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะฮักกัยว่าถึงเวลาแล้วหรือ ที่พวกเจ้าเองอาศัยในบ้านซึ่งปลูกไม้อย่างดีในขณะที่พระนิเวศนี้ยังเป็นซาก ปรักหักพังพระยาเวห์ ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า จงใคร่ครวญวิถีทางของเจ้าให้ดี เจ้าปลูกมาก แต่เก็บเกี่ยวน้อยนิดเจ้ากินแต่ไม่เคยอิ่มเจ้าดื่มแต่ไม่เคยสิ้นความกระหายเจ้านุ่งห่มแต่ไม่อบอุ่นเจ้าได้ค่าแรงแต่ก็เอามาใส่กระเป๋า เงินที่รั่ว พระยาเวผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่าจงใคร่ครวญวิถีทางของเจ้าให้ดี ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดลใจเสรุบบาเบลผู้ว่าการของยูดาห์บุตร เชอันทิเอลและดลใจมหาปุโรหิตโยชูวาว่าบุตรเยโฮซาดักตลอดจนดลใจประชาชนซึ่ง ที่เหลืออยู่ทั้งหมดให้พากันเริ่มสร้างนิเวศของพระยาเวผู้ทรงฤทธิ์พระเจ้าของพวกเขาในวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่หก ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้าก่อนนะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าได้กล่าวให้เราได้มีความเข้าใจมีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ว่าอย่างไรพระธรรมฮักกัย อยู่ในหมวดของผู้พยากรณ์ซึ่งเป็น ผู้พยากรณ์น้อยผู้พยากรณ์น้อยมีสิบสองท่านใช่ไหมคะเนื้อหาของพระวจนะคำของพระเจ้าผู้เผยพระวจนะเกี่ยวข้องกับอิสราเอล เป็นช่วงเวลาที่แบ่งออกเป็นสองส่วน ระหว่างเหนือกับใต้ในปีคศเก้าร้อย กว่าๆถึง แปดร้อยห้าสิบปีคศนะคะ ก่อนหลังตกไปเป็นเฉลยเจ็ดสิบปีซึ่งมีช่วงเวลาที่เปลี่ยนอำนาจจากบาบิโลนเป็นเปอร์เซีย พระธรรมฮักกัย หมายความแปลว่าลื่นเริง เขียนในปีคศ ห้าร้อยยี่สิบ หลังจากไซรัสยึดครองบาบิโลนและได้ อนุญาตให้ชาวยิวที่ถูกจับไปเป็นเชลยกลับไปยูดาห์ตั้งแต่ปีคศ ห้าร้อยสามสิบแปดเพื่อ เพื่อ กลับมาเพื่อสร้างวิหารของพระเจ้า พระธรรมฮักกัยเป็นผู้เผยพระวจนะกลุ่มแรกที่กลับไปยัง ยูดาห์หลังจากถูกจับไปเป็นเชลยเจ็ดสิบปีพร้อมกับเสรุบบาเบลและบุตร เสรุบบาเบลบุตร เชอันทีเอลผู้ว่าราชการเมืองยูดาห์นะคะและ ยูดาห์บุตรเยโฮชาดักมหาปุโรหิต การที่ยูดาห์ เราจะใคร่ครวญเรื่องนี้เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกกับเราตะกี้นี้นะคะใน ปลายข้อที่ห้า และเจ็ด มีหลายข้อแต่ข้าพเจ้าจะขอเน้นในปลายข้อที่ห้าจงใคร่ครวญถึงวิถีทางของเจ้าให้ดี จงใคร่ครวญถึงวิถีทางของเจ้าให้ดี ไม่ใช่แค่เพียงแต่เราจะต้องใคร่ครวญถึงวิถีทางของเราแต่เราจำเป็นที่จะต้องมองดูชีวิตของบรรดาประชาชนของพระเจ้าที่ในอยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้าในในอดีต พระวจนะคำของพระเจ้า ได้บอกกับเราในขณะที่ยูดาห์ตกไปเป็นเชลยเจ็ดสิบปีนั้น ประมาณเจ็ดสิบปีนะคะเป็นผลมาจากที่ยูดาห์ ละทิ้ง ไม่ใช่แค่ยูดาห์เบนยามินด้วยนะคะละทิ้งอะไรคะละทิ้งวันสะบาโต เพราะว่าพระเจ้าบอกให้เรารักษาวันสะบาโต พระเจ้าต้องการที่จะให้เรากระทำการงาน ของพระเจ้าตามพระสัญญาของพระเจ้าที่บอกกับเรา พระธรรมฮักกัยจะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับ เอสราและเนหมี ถ้าเกิดพี่น้องอ่านในพระธรรมเอสรา บทที่หนึ่งถึงบทที่หก พระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมเอสราตั้งแต่ต้นบทของบทที่ห้า จะกล่าวถึงและจะให้เราได้มองเห็นว่าฮักกัยได้ปรากฏขึ้นการวางรากฐานของพระวิหารในปีกคศห้าร้อยสามสิบหกในช่วงนั้นเป็นการสร้างพระวิหาร เป็นการที่เราทั้งหลายรู้ว่ามีการสร้างพระวิหารเกิดขึ้น และเราก็เคยเห็น เราเรียนรู้ในถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าว่าตอนสมัยในช่วงใครคะกษัตริย์ โซโลมอนใช่ไหมคะได้มีการสร้างวิหารสวยงามมาก ภาพของการสร้างวิหารวิหารที่สวยงามมากนั้นโออาตะการตามากมาย แต่ในขณะที่ได้ถูกทำลายลง เป็นเวลาช่วงที่หยุด หยุดไป การหยุดนั้น มีการเขียน ขึ้นในพระวจนะคำของพระเจ้าให้เราได้รู้ว่าการดำเนินการต่อซึ่งพระเจ้าได้เรียกให้มาสร้างพระวิหารนั้น พระเจ้าได้เรียกผู้รับใช้ของพระเจ้า ให้สร้างวิหารต่อซึ่งเป็นจังหวะที่พระเจ้าให้ ท่านฮักกัยได้ลุกขึ้น ลุกขึ้นเพื่อที่จะกระทำการงานของพระเจ้ากลุ่มของเซรุบบาเบลมาก่อนและเนหามีมาทีหลัง การสร้างพระวิหารพระเจ้าทรงเร้าใจให้เซรุบบาเบลผู้ว่าราชการเมืองของยูดาห์ และโยชูวา บุตรของเยโฮซาดักมหาปุโรหิต และประกาศกับประชาชน เราด้วยเช่นเดียวกันประชาชนทั้งปวงที่เหลืออยู่นั้นให้เขาทั้งหลายมาสร้างพระนิเวศของพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าของเขาทั้งหลายณวันที่ยี่สิบสี่ของเดือนนั้นในเดือนที่หก ปีที่สองแห่งกษัตริย์ไซรัส ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ปีกคศที่บอกไปแล้วนะคะคือห้าร้อยยี่สิบ ข้าพเจ้าอยากที่จะบอกกับพี่น้องว่าทำไมเราจึงจำเป็นที่ต้องใคร่ครวญเพราะพระยาเวตรัสว่าจงใคร่ครวญถึงวิธีทางของเจ้าให้ดี ใช่ไหมคะ ในข้อที่ห้านะคะช่วงปลายข้อและ ในข้อที่เจ็ด ปลายข้อด้วยเช่นเดียวกันพระยาเวผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่าจงใคร่ครวญถึงวิถีทางของเจ้าให้ดี ทำไมต้องใคร่ครวญล่ะคะเพราะอะไร พระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกกับเราแล้วว่าพระเจ้าตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะฮักกัยว่าถึงเวลาแล้วหรือ ที่พวกเจ้าเองอาศัยอยู่ในบ้านปลูกไม้ซึ่งเป็นบ้านที่ตกแต่งอย่างดี เป็นบ้านที่อยู่อาศัยอย่างดี ในการตกแต่งชีวิตของตัวเองในการฟุ้งเฟ้อในการเป็นอยู่ของตัวเองแต่พระเจ้าได้บอกกับเราอีกเช่นเดียวกันว่า พระองค์ทรงถามถามว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะสร้างพระวิหารนั้นหรือ ประชาชน บอกว่ายังไงคะ ในปลายข้อที่สองประชากรเหล่านี้พูดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะสร้างพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังเช่นเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะอะไรเพราะเกิดความทุกข์ยากเกิดความยากลำบากเกิดขึ้น เกิดปัญหาเศรษฐกิจเกิดความกลัวเกิดภัยสงครามเกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราทั้งหลายก็ได้เรียนรู้ในเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเวลานี้ซึ่งเป็นเวลาที่ข้าวยากหมากแพง ใช่ไหมคะ อาหารราคาน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้น การกันดารอาหารก็เกิดมากขึ้น ใช่ไหมคะเรามองเห็นว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างมากมายเพราะอะไรเพราะว่าความกลัว ความกลัวที่ทำให้เขานั้น ได้พูด ว่า ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาเพราะอะไรเพราะว่ามองดูที่ตัวเอง มองดูที่ตัวเองว่า เราจำเป็นที่จะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นจะต้องได้รับก่อน เราจำเป็นในที่จะต้องทำในสิ่งที่จะต้องดูแลคนในครอบครัวก่อน เราจำเป็นที่จะต้องดูแลชีวิตของเราเองก่อน ทำไมพระวจนะคำของพระเจ้าจึงมาถึง ข้าพเจ้าและมาถึงพี่น้องในวันนี้เพราะพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เรา มองดูที่ตัวเอง เป็นเอก แต่พระเจ้าให้มองดูลำดับที่สำคัญคือใครที่สำคัญ ถ้าหากพี่น้องเรียนรู้ที่จะลำดับความสำคัญในชีวิตของเราจัดระเบียบความสำคัญในชีวิตของเราว่าเลือกอะไรพี่น้องจะเลือกครอบครัวก่อนเลือกทำงานก่อนเลือก พระเจ้าก่อนหรือจะเลือกอะไรที่สำคัญสำคัญก่อน